ดิวครับ
มาค่ะ
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยัง
ไปตึกนิเทศค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
สแกนเหรอคะหรือว่ายังไง
อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ฮัลโหล พิมพ์
ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ
ทำไมไม่มีเสียงวะ
จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง
มาค่ะ
คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ที่ต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
มัวผิดปกติวันเนี้ย
รักด้วยการไม่หวังอะไร
วิ่งสิครับรออะไร
ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
โอ้
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
นี่คือใครพิมพ์รู้จักไหม
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
เธอคือใคร เธอคือใคร
และมี ความหมายมาก
บ่ายตอนเที่ยงนะ
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
ไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะ
อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
เชื่อหนูต้องตัดเธอออก
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ
ไม่เก๋ได้อะไรเจอลูกชิ้นไปกินกับมาม่าค่ะแม่เก๋นะคะทำงานที่ติ๋งน้อย
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ
ที่เราอ่ะโอ๊ย
รักคือความสุขที่
มีเต้นไม่เป็นแม่ไม่แต่แบบเต้นจังหวะก็ไม่พอแล้วแม่
ยิ่งใหญ่
แม่เก๋นะคะใครที่มากินเจก็ไม่เคยหรอกว่าแม่เก๋ตำแหน่งครัว
และมี ความหมายมากมายจริง
แม่บ๊ายบายกล้องหน่อยสวัสดีค่ะด้วย คนเดินค่ะแม่ชื่อว่า
แม่เก๋ค่ะ
แม่ทำงานที่
เก่งน้อยมองเทพค่ะ
ของกินของดี พักเบรกก็คือ1 ชั่วโมงนะคะทานข้าวไม่หิวอ่ะ
ความพยายามที่ทำ เพื่อเธอ
กินมาม่าของร้อนๆค่ะชื่อคุณน้าว่าอะไรคะ
จะขอทำต่อไป
แม่คุณน้านุชนะคะเป็นน้าของคุณจ๋านะคะที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้ถ่ายลง
แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา
อุ้ยคุณน้าให้ขนม
ก็ชื่นใจ
โอ้ยเป็นเจ้าบุญธรรมเลย
หากในวันพรุ่งนี้
สวัสดีช่องกู แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ตกลง
ชื่อว่าอะไรคะ
ค่าค่ะ
ทำตำแหน่งอะไรคะ
ตัวร้านค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงพักเบรกกันนะคะก็เลยมาแวะทักทายพวกพี่ๆนะคะโอเคค่ะไปแล้ว
น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร
พี่นนท์ชื่อพี่นนท์คนสุดหล่อนะคะ อยู่ที่ตี๋น้อย
ฉันตัว
พี่นนท์แล้วก็แม่เก๋นะคะ
อะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉัน
นี่คือพี่ต้องกับพี่นนท์นะคะ
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความ
ตอนนี้ตี 3:39ซึ่งรถเนี่ย ตอนที่รอเนี่ย น่าจะประมาณตี 3:50ไปค่ะแล้วไม่มีรถข้างหน้าเลยจ้า คือช่วงตี 3:30นะรถก็ยังไม่เยอะ อันนี้คือซอย เกือบสะดุดล้ม ตกหลุมรักหรือสะดุดรักใครหรือเปล่า
เจ็บบางที แต่ก็ยิ้ม
จะทันรถหรือไม่ กลัวอย่างเดียวก็คือว่า ถ้ามาช้ากว่านี้ก็กลัวรถมันผ่านไปแล้วแบบว่าจากที่เราจะได้ขึ้นรถตอน ตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะได้ขึ้นตอนแบบตี 4 ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าจะทันรถ
รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ได้ฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้ง
โอ้โห ค่ะนี่สีขา
อาจจะเจ็บบางที
ร้าน
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวัง
ไว้วันหน้านะคะ <laughs> กินข้าวตอนตี 1
จ้า
ค่ะ คนคนหนึ่ง ร้องเพลงไปด้วยได้ไหม ถ้าเอาจักรยานมาด้วยก็คงจะดีเนาะ จะได้แบบไม่ต้องเดิน ก่อนหน้านี้เคยเดินมาแล้วแบบ ขอโทษที่เสียงดังนะ ฉันไม่จะพูดเบาแล้วนะ กำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้เดินมาแล้วแบบว่าเจอหมาตัวหนึ่งอะหมาสีขาวอะ แล้วแบบ มันจะเห่าฉันนะแก เหนื่อยไหมไม่รู้ เพราะความคิดถึงยังส่งไปไม่ถึง เลยทำให้ฉันคิดถึงเธออ๋อถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าโอเค เราก็ จบ คลิป หนึ่งวันการเดิน เอ้ย คลิปหนึ่งวันการใช้เอ้ย วันการใช้ชีวิตใช่ไหม การใช้ชีวิตของดิวที่ ไปเรียนแล้วก็ ทำพาร์ทไทม์กะดึกนะคะ บ๊ายบาย